ถึงกูจะร้ายแต่กูก็รักไม่น้อยกว่าเขา แล้วเหตุใดเล่ากูจึงเป็นตัวเราที่แพ้ เสมอ ทุกทุกอย่างทุกการกระทำเพียงหวังให้เธอ หันมาเธอใจ หันมาจ้องมองและลองสนใจ และตอนสุดท้ายก็คงต้องตายในตอนจบ ไม่มีใครคบไม่มีใครเห็นไม่มีใครสนใจ ถึงกูจะร้ายแต่ก็รักเธอจนสุดหัวใจ อยากให้รู้ไว้ถึงฉันจะร้าย แต่ดูรวมๆกันแล้วมีเสน่ห์เหลือเกินไม่ต้องมาเขินฉันพูดจริงๆจะมีเสน่ห์ มากมายเธอน่ารักไปไหนอยากจะไปอยากอิง แค่เบิ่งแค่เห็นกัน แค่เบิ่งแค่เห็นกัน คนมีเสน่ห์ส่งเสียงดังๆหน่อยแล้ว ขอบคุณมากครับขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากไหนๆอยู่ตรงนี้มีใครเป็นแฟนละครนาคีบ้างครับขอดูมือหน่อยแล้ว เพลงประกอบละครนาคีมีอยู่สองเพลง นั่นก็คือสายลาสิบอถิ่มกันบเกี่ยว นั่นก็คือเพลงคู่ข้องและเหลืออีกหนึ่งเพลงผมเพิ่งให้พี่ๆนักดนตรีน้องๆนักดนตรีไปแกะมาใหม่ผมจะร้องให้ฟังที่นี่ที่เดียวครับ สัญญาณมาส่งเสียงดังๆหน่อยแล้ว เอ็นกายลงนอนกอดหมอน หากขาดเธอ ตัวฉันคงขาดใจ จะหายใจอย่างไรถ้าชีวิตนั้นไม่มีเธอ เธอคือรักจากค้นหามานานเธอคือฝันเหนือกาลเวลา รู้แล้วไงโชคชะตา ไม่เห็น ใจ เดี๋ยวเดี๋ยวขอลองนะ ให้คอยร้องซ้ายว่า มักร้องเพลงก็บอกไปร้องคาราโอเกะเหรอ ตายเราพูดถึงไมโครโฟนอยากอายได้ป่ะทีนี้ ไม่เป็นไรนะครับขออนุญาตนะครับที่จริงกะว่าจะแจกขาดเธอขาดใจนี้นะครับถือว่าผมผมพลาดนะครับวันนี้ขอโทษจริงๆขอโทษผู้จัดการร้านขอโทษพี่น้องทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้จ้างมาอีกนะครับ ยังออกมาทีแรกพี่น้องครับร้องเพลงคู่คล้อง เข้าใจว่าเจ้าของเป็นคุณทศพล โอ้ย มาย้ำคำคอยว่าเธอต้องการจากเวที โอ้ย เธอ โอ้ งามสอง แม่มาสีแม่เชิญใจแก้วตา เดี๋ยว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  ไป คำแก้วจ๋า คำแก้วจ๋า จริงๆแล้วพี่ทศพลน่ะไม่ใช่นักศึกษาประวัติศาสตร์อะไรหรอกจริงๆแล้วพี่คือพระศึกใหม่ สวย ใช่นี่แหละ อ่ะ โอ้ เจ้าเสือไปใส่เห็นอย่างสนิทกับพ่อเขาตายแล้วจ้ะ อย่าไปอายผมทำไมต้องอายพี่ด้วย ครับ ให้ผมใส่เสื้อพี่นี่นะ จักขีดกาขีดเลือดอย่างกับจักนั่นหรอเนาะ เอาเสื้อมาให้แล้วต่อรองได้ป่ะเนี่ย น่าเห็นว่ารับสินบนโดย ไม่สุจริตนะครับพี่น้องครับ ยางออกมาที่แรกเข้าใจว่าเจ้าของเป็นคุณทศพล จริงๆแล้วพ่อแม่ครับชีวิตผมมันชีวิตบักเรื่อง อยู่กับคำแก้วตั้งแต่ตีนฟอฝาจี คู่มือนี้ อยู่กับคำแก้วตั้งแต่ตีนฟอฝาหอย คู่มือนี่หอยซ้ำฝ่ามือแล้ว ว่าสิบายจักบาทก็ไม่ได้บายจักเทือ ในสมองของบักเรื่องบอกคิดอย่างเดียวว่าคำแก้วว่าเฮ็ดจังไหนจังสิได้ สุดท้ายคนที่รักจริงต้องโดนยังไงทุกคนรู้ไหม คนที่รักจริงต้องโดนยังไงทุกคนรู้ไหม ถึงเจ้าแม่นาคีต่อตายซ้ำไหม บอกเป็นยังครับบอกเป็นยังครับผมได้ออกมาแค่สามตอนแค่นั้นผมเชื่อว่าทุกคนต้องจำในเรื่องได้เพราะมันมีคำหนึ่งที่ยังตราตรึงใจทุกๆคนนั่นก็คือ ผู้ขี่กูนี่ เดี๋ยวขอทราบเช็คกันหน่อยนะครับคนอีสานส่งเสียง โอ้ ขึ้นหลายแท้คือแพร่พันธุ์หลายแท้ ไปลองอยู่สวิตก็มีแต่ไทยเดียวไปลองอยู่ภาคเหนือก็มีแต่คนอีสานลองอยู่ภาคใต้คนอีสานเมื่อวานนี่เมื่อก่อนผมมาจากภูเก็ตผมก็พาฮักภาษาใต้ไปนะก็บอกไปบอกมาแล้วสักพักหนึ่งขอเสียงคนอีสานนะครับอ่ะยกมือเบิร์ดครับ สุดท้ายมีแต่คนบ้านข่อยนี่แหละโอเคครับเราจะไปทวงถามคำสัญญาไปพร้อมๆกันกับน้องคำแก้วว่าสาย จ้างหนังซะเด้ออันทุนทั้งหลังกันเด้อ มีปฏิสัมพันธ์นะครับ เรานั่งกินแฟงตัวอยู่ไหมเว้ย พร้อมยังนี่คือคอนเสิร์ตนะพร้อมยังใส่วะ โอ้เอาเดี๋ยว เห็นเลยเอาคืนแม่เอา หักกันมาแต่โดนแล้วบ่มีวี่แววเปลี่ยนแปลงไป ตั้งแต่เธอมีแต่ขี้ไก่แล้วจังได้คือมาเป็นหลายตายสิ่งที่ให้ผู้สาวสิให้สิจับเอาใจหากว่าใส่ ว่าหัวใจสวยน้องก็บ่รู้ตาก็ว่าสิไว้ใจกันบ่ได้ ใส่ว่าสิบ่ทิ้งกัน ใส่ว่าสิมีกันและกัน ใส่ว่าสิฮักแพงกันใส่ว่าสิมีกันตลอดไป ใส่ว่าสิบ่ทิ้งกันใส่ว่าสิมีกันไป ใส่ว่าสิบ่นอกใจใส่ว่าสิมี แค่ ใครเชื่อชีวิตใครที่เคยถูกทิ้งขอเสียงดังๆหน่อยเร็ว น้ำตาพังตกในบางยามนอนผู้สาเตือนใจไว้จนเซ็บ่คิดบ่ฝันว่าฮักสิหายสิเพสะเลไปรอดนี้รักลิ้นหอน เป็นจังใจหัวใจบ่ตรงกูจึงมาหาความเป็นจริง ให้สาเลยให้ตายอยู่ดีใจคงชื่อสัญญา ใส่ว่าสิบ่ทิ้งกัน ใส่ว่าสิมีกันและกัน ใส่ว่าสิฮักแพงกันใส่ว่าสิมีกันตลอดไป ใส่ว่าสิบ่ทิ้งกันใส่ว่าสิมีกันไป ใส่ว่าสิบ่นอกใจใส่ว่าสิมีแค่ คนโสดคนโสดโบกสะบัดมือสูงๆมาแล้ว โอเคนะครับใครที่มากับผัวหรือว่าผัวด้วยนะฮะ ยกมือมาครับ ชวนสัญญาของข้าเขาเรียกก่อน ไอ้ซอยอยากเอาหวนคืนมา ถ้าต่อไปช่วยกันร้องดังๆนะทุกๆคนเด้อทุกคนเด้อ one two one two three four มาก็ใส่ ใส่ว่าสิมีแค่เพื่อ ใส่ว่าสิบอก ใส่ว่าสิมีกันไป ใส่ว่าสิบอกกันใส่ใส่ว่าสิมีแค่ ใส่ว่าสิบอก ใส่ว่า สิบอก เชื่อเชื่อ ภาษาอายุพังตายน้องที่มาได้ต้องตาบุญ น้องอายุสามสิบ สามสิบทำไมยังสวย ยังคุยกันเรื่องขึ้นมาน้องเคยถามฉันทำไม อร่อย ยิ้มเพียงแล้วเสียเลยตาป่วยยังมองตาแป๋วอ่ะอะโชคไป บ่ได้ อายุมากแล้ว ก็ทำดูแลเจ้า ดูแลเจ้าจะกับตา ออกมามาเมื่อกันมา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 เอา สาวสวย ยังสวย